นะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะเริ่มต้นทำวัดสวดมนต์เย็นกันก่อนนะคะโดย ท่านพระอาจารย์อานนท์ท่านพระอาจารย์มหาตพลท่านก็จะช่วยนำพาเรานะคะพาเราทำวัดสวดมนต์เย็นนะคะผู้ที่เดินทางมาเราก็เหมือนได้มากราบ พระพุทธเจ้านะคะแล้วก็มาเข้าเฝ้านะคะองค์พระประธานนะคะที่อยู่ในศาลาโพธิธรรมที่นี่ นะคะ ก็เดี๋ยว รู้สึกว่าเรายังขาดใครอีกไหมอะ อ่าน้อง ค่ะ อ่าพร้อมไหมคะถ้าเราพร้อมนะคะเราจะเริ่มทำวัดสวดมนต์เย็นกันนะคะ ค่ะ เราก็
ครับ
ค่ะเริ่มหน้าไหนบ้างเจ้าค่ะจะได้ ผู้ปฏิบัติธรรมจะได้เตรียม
เอาใช้คนละเล่มพี่อย่างนั้นพี่
หนังสือค่ะ
อย่างนั้นพี่เอาพี่นำบอกหน้า
อ่ะก็เดี๋ยววันนี้เรา เริ่มต้นด้วยการทำวัดเย็นนะเรา เปิดหน้ายี่สิบสาม แต่เราเดี๋ยวเราจะ เราจะสวดเฉพาะภาษาบาลีนะเราใช้เฉพาะภาษาบาลีอย่างเดียว หน้ายี่สิบสาม ก็หน้ายี่สิบสามแล้วก็ มี หน้ายี่สิบสาม
มันไม่ใช่บทเริ่มต้นมันไม่ใช่เริ่มมันไม่ได้เริ่มบทตรงนะ
อ๋อใช่เดี๋ยวมันอันแรกมันอยู่ข้างหน้าเลย
อ่า
นะเดี๋ยวเอาใหม่นะเริ่มต้นใหม่
เอาเล่มของพระปิเหยงมีไหม
มีครบไหม ครบไหม ครบไหม
คือ
อันนี้ของ
วันนี้น่าจะครบอยู่แต่ถ้าว่าพรุ่งนี้มาครบน่าจะไม่ครบ
ของวิหารธรรมนะเขาเขาขึ้นอันนี้ไงแล้วเขาไม่ได้ขึ้นแบบ
ใช่ใช่
อืม
เดี๋ยวเล่มอันอื่น
นะ เอานี่ไปก่อนก็ได้ไม่เป็นไรเขาไม่มีเขาแยกเขาแยกขึ้นเขาไม่ได้ขึ้นเริ่มต้นนี้ไง ถ้าถ้ามาเยอะไม่พอไง อืม
มันเริ่มหน้ายี่สิบสอง
ใช่ เดี๋ยวนะ
อืมเริ่มเริ่มตั้งสูตร
อ่า เดี๋ยวเรากราบพระรัตนตรัยนะว่าอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาแล้วก็ นะโมสามจบแล้วก็เริ่มที่หน้ายี่สิบสามนะว่าพร้อมกันนะ ตอนนั้นก็กราบพระพร้อมกันกราบ ครับพระรัตนตรัยนะว่าอรหังสัมมา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 หันธรรมยังพุทธาภิ หันธรรมยังพุทธานุสตินยังกโรมาเส ตังโคปนะภะคะวันตังเอ
วังกา
ลยาโนกิติสัตโตอภุคโต อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะ
ติ
ติ
ยี่สิบห้ายี่สิบห้า
เดี๋ยวขออภัย มันเป็นทำวัด เฮ้ อ๋อไม่เหมือนเขา
ยี่สิบห้า
อ่าต่อต่อหน้ายี่สิบห้านะ หันธรรมยังพุทธาภิคิติงกโรมาเส พุทธวารหันตวรัตตาภิคุณาภิยุตโต สุทธาภิยาน
กรุณาหิสมาคตาโต โพเทสิโยสุชนะตังกมรังวสุโร วันทามหังตมรณังศิรสาชิเนนทัง พุทโธโยสัพพปานินังสรณังเขมโมตมัง ปะธมานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง พุทธัสสะหัสสมิทาโสวะพุทโธเมสามิกิสโร พุทโธทุกขัสสะคาตาจวิทาตาจหิตัสสเม พุทธัสสะหังนิยาเทมิสริรันชีวิตันจิตัง วันทันโตหังจริสามิพุทธัสเสวสุโพธิตัง นาทิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนวัฏยังสัตตุสาสเน พุทธังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตัสสเตชะสา กายเยนะวาจายวเจตสาวา พุทเทกุกัมมังปะกตังมยายังพุทโธปฏิคันหตุอาจยันตังกาลันตเรสังวริตุงวพุทเท หันธรรมยังธรรมานุสตินยังกโรมาเส
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวินยูหิ ติ
หันธรรมยังธรรมาภิกิติงกโรมาเส
สวากขาตตาทิคุณโย ควเสนะไสโย โยมาคปะกปริยติวิโมกขเพโท ธัมโมกุโลกปตนาตถาธาริธาริ วันทามหังตมหารังวรธรรมเมตัง ธัมโมโยสัพพปานินังสรณังเขมมุตตมัง ทุติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง ธัมมัสสะ หัสมิทาโสวะธัมโมเมสามิกิสโร ธัมโมทุกขัสสะคาตาจะวิทาตาจะหิตาสเม ธัมมัสสะหังนิยาเทมิสริรันชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจริสามิธัมมัสเสวสุธัมมตัง นาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนวัฏยังสัตถุสาสเน ธัมมังเมวันธมาเนนยังปุญญังปัสสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตัสสเตชะสา
กาย
เยนวาจายวเจตสาวา ธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายัง ธัมโมปฏิคันหตุอาจยันตัง กาลันตะเรสังวริตุงวธัมเม
หันธรรมยังสังขานุสตินยังกโรมาเส
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
อาหุนยโยปาหุนยโยทักขินยโยอัญชริกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตตังโลกัสสติ
หันธรรมยังสังฆาพิธิติงกโรมาเส
สัทธัมมโชสุปฏิปัตติคุณาภิโยโต โยธาภิโทอริยปุคลสังคเสโท ศีลาธิธรรมปวราสยกายจิโต วันธามหังตมาริยานาคนังสุสุทัง สังโฆโยสัพพปานินังสารนังเขมมุตตมัง ตาติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง สังฆาสาหาสมิทาโสวะสังโฆเมสามิกิสโร
สัง
โฆทุกขัสสคาตาจวิทาตาจหิตาสเม สังฆาสาหังนิยาเทมิสริรันชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจริตสามิสังฆาโสปฏิปันนตัง นาทิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวรัง เอเตนะสัจวาเชนวัฏทยังสัตถุสาสเน สังฆังเมวันธมาเนนยังปุญญังปัสสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตัสสเตชะสา
กายเย
นวาจายวเจตสาวา สังเคกุกัมมังปะกตังมยายัง สังโฆปฏิคันหตุอาจยันตัง กาลันตะเรสังวริตุงวสังเค
หันธรรมยังอติตปัจเจเวคณปาทังพนามาเส
อัชชมยาอปัจจเวคิตวายังจีวรังปริพุตตัง ตังยาวาเทวาสีตัสสะปฏิฆาตายะ อุณหัสสะปฏิฆาตายะ
นังสมก
สวาตาตปะสิริงสปสัมภาสานังปฏิฆาตายะ ยาวาเทวาอุตุปริสยวิโนทนังปฏิสันรานารามาทัง อาชมยาอปัจเจเวคิตวายโยคิรานาปัจจยาเพสัชปริคาโรปริพุตโต
โส ยาวะทวายนะมัทายนะมันดานายนะ
วิภูสนายะ
ยาวะเทวะอิมัสสกายสถิติยายา
ปนายาวิหิงสุปรติยาพัมมจริยานุขหายา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามิน
วัน
จะเวทนังนาอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวัชตาจะภาสุวิหารโรจาติ อาชมยาอปัจจเวคิตวายังเสนาสนังปริพุตัง ตังยาวาเทวาสีตาสะปฏิฆาตายา อุณหาสะปฏิฆาตายา ทางสมากัสวาตาตปะสิริงสปะสัมภาสานังปฏิฆาตายา ยาวาเทวาอุตุปริสยาวิโนทนังปฏิสันรานารามาทัง อาชมยาอปาจเวคิตวายโยคิรานาปัจจยาเพสัชปริคาโรปริพุตโต โสยาวาเทวาอุปันนานังวยาภาธิกานังเวทนานังปฏิฆาตายา อาพยาปัชชาปรมัตตายา ติ
ก็เดี๋ยวเราเปิดไปหน้าหกสิบเก้านะเราสวดบทกรณียเมตตาสูตรเนี่ย เรา เราสวด ให้เทวดาเจ้าที่เจ้าทางที่ปกปักรักษา ณบริเวณวัดป่าชัยมงคลแห่งนี้ให้ท่านทั้งหลายมีความสุขสวัสดี ช่วยเป็นเกราะคุ้มครองป้องกันภัยให้เราเราผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยได้อยู่เย็นเป็นสุขในตลอดระยะเวลาที่เราได้มาปฏิบัตินี้นะก็ หน้าหกสิบเก้า บทที่เจ็ดกรณียเมตตาสูตร หันธรรมยังกรณียเมตตาสุตังพนามาเส
กรณียมัตตกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจสักโกอุชุจะสุหุชุจะสุวโจจัตสมุทุอนัตติมานิสันตุสโกจะสุภโรจะอัปปกิจโจจะสันระหุกโวติสันตินทริโยจะนิปโกจะอัปปคัพโภกุเลสุอนันุคิตโทนะจะคุทังสมาจเรกินจิเยนะวินโยปะเรอุปวัฏยุงสุขิโนวาเคมิโนโหนตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตัตตาเยเกจิปานาภูตาทิตาสาวาทาวราวาอนาวเสสามทีขาวาเยมหันตาวามาชิมาราสกาอนุกทุลาทิทาวาเยจะทิทาเยจะทุเรวสันติอวิทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตัตตานะปโรปรังนิกุเพทนาติมันเยทกาทจินังกินจิพยาโรสนาปฏิคาสัญญาณัญญมันยาสทุกขมิชัยมาตายถานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตมนุรักเขเอวัมปิสัพพภูเตสุมานะสัมภาวะเยอปริมาณัง
เมตตัน
จะสัพพโรกาสมิงมานะสัมภาวะเย อปริมาณังอุทธังอโทจติริยันจะอสัมภาทังอเวรังอสปัตตังติทันจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตัสสวิคตมิตโทเอตังสติงอาทิตเทยภามะเมตังวิหา
รังอิธัมมา
พุทธิทินจานุปะคัมมาสีลวาทัสสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยยะเขทังนะหิชาตุคาภัสยังปุณเรติติ
กรวดน้ำตอนเย็นหน้าสามสิบเก้า เปิดไปหน้าสามสิบเก้า หันธรรมยังอุทิสนาทิธานคาทายโยปนามาเส
อิมินาบุญญากรรมเมนะอุปัชฌยาคุณุตตรา อาจาริยุปกาลาจะมาตาปิตาจยาตกา สุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจา พระมมาราชาอินทาจาโลกปราชเทวตา ยะโมมิตามนุสา
จา
มาชัตตาเวริกาปิจา สัพเพสัตตาสุขีโหนตุ ปุญญานิปกตานิเม สุขังจติวิทังเทนตุ ขีปังปาเปทโวมาตัง อิมินาบุญญากรรมเมนะ อิมินาอุทิเสนาจา ขีปะหังสุลเพเจวา ตันหุปาทานาเชทนัง เยสันตาเนหินาธัมมายาวานิพพานโตมะมัง นาสันตุสัพพทาเยวา ยัตถาชาโตภเวภเว อุสุจิตตังสติปัญญา สันเลโควิริยามหินา มหาราลพันตุโนกาสัง กาตุญจวิริเยสุเม พุทธาธิปวโรนาโท
ธัมโม
นาโทวรุตตโม นาโทปัจเจกพุทโธจะ สังโฆนาโทตโรมะบัง เตโสตมานุภาเวนะ มาโรกาสังรพันตุมา ทัสสะปุญญานุภาเวนะ มาโรกาสังรพันตุมา
ก็ ทำสวดมนต์ทำวัดเย็นของเราในวันแรกนี้ก็ จบลงแล้วเดี๋ยวเรากราบพระรัตนตรัยก่อนที่จะดำเนินการในส่วนของวันนี้ต่อไปนะ
อะระหัง
สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ
สวาก
คาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ
สุ
ปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ค่ะเดี๋ยวเราน้อมกราบพระ ท่านพร้อมๆกันนะคะ กราบค่ะ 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 ค่ะ ก็ต้องน้อมกราบ อนุโมทนาบุญและกราบขอบพระคุณท่านพระอาจารย์พระมหาอรรถพลนะคะแล้วก็ท่านพระอาจารย์อานนท์นะคะวันนี้เราก็ทำวัดเช้านะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ อนุโมทนาบุญขอบคุณผู้ปฏิบัติธรรม